โอ้ยน่ากินอ่ะต้มยำของโปรดด้วย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะอีขอทาน
เฮ้ย นี่คุณเป็นอะไรไหมอะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแค่ตกใจเฉยๆ
ไอ้รปภชั้นต่ำแกทำอะไรของแก
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะอยู่ดีโยนตะหลิวเข้ามาเนี่ยนี่ถ้าผมไม่มาช่วยไว้เนี่ยโดนหัวเขาแตกแล้วนะเนี่ย
โดนก็ดีสิ มันจะได้เจ็บตัว และไม่กล้าเข้ามาในร้านฉันอีก
แล้วทำไมฉันเข้ามาร้านคุณไม่ได้อะคะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ดูสภาพของแกสิอีขอทาน สภาพแบบเนี้ยมันทำให้อาหารในร้านฉันเน่าเหม็นหมดออกไป
โอ้ยนี่แกดูถูกฉันเหรอฮะ อะ แบบนี้อ่ะพอจะกินข้าวร้านคุณได้บ้างยัง
ไปยืนหน้าโง่อยู่ทำไม ไปยืนทำตัวจนๆที่อื่นอย่ามาเกะกะหน้าร้านฉัน จะสั่งอะไรดีคะคุณลูกค้าตีนไก่ซุปเปอร์ไหมคะ
ไม่เอาไม่กินของถูกกินแล้วมันคันคอ เอา ต้มยำกุ้งแม่น้ำ ทอดมันกุ้ง แล้วก็เอาไก่ชุบแป้งทอดแต่ว่าเอากระดูกออกให้ด้วยนะ ไม่อยากกินแล้วมันติดคอ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
แค่นี้แหละเร็วๆด้วยนะ
แต่ร้านเราต้องจ่ายเงินก่อนนะ
ไม่มีปัญหาสำหรับคนฐานะแบบฉันอยู่แล้ว เร็วๆล่ะ เฮ้ยน่ากินน่ะ จัดเลยละกัน อะไรเนี่ยป้า
ก่อนจะกินก็ต้องจ่ายตังมาก่อน
ก็ให้บัตรไปแล้วนี่
ใช่จ้ะอิสเลอเธอให้บัตรมาแล้วแต่มันรูดไม่ผ่าน
รูดไม่ผ่านก็เปลี่ยนบัตรสิอย่างโง่
แต่บัตรมันรูดไม่ผ่านเลยสักใบอีขอทาน ฉันไม่มีเวลามาเล่นด้วยหรอกนะ เชิญเธอออกไปจากร้านฉันได้แล้ว อีมิจฉาชีพออกไปเอาตัวมันออกไป
เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมรูดไม่เดี๋ยว ป้าทำไมมันรูดไม่ผ่านอ่ะป้าเดี๋ยวป้า เดี๋ยวนี่ทำไมมันรูดไม่ผ่านโอ๊ย อะไรอะ นี่จำไว้เลยนะฉันจะไม่มาเหยียบร้านนี้อีก รูดยังไงให้มันไม่ผ่านเนี่ย ก็ใช้แบบนี้มาตลอด โอ๊ยหิวอ่ะ
อ้าว นี่คุณทานข้าวเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
กินอะไรล่ะยังไม่ได้กินสักคำเลยด้วยซ้ำโดนไล่ออกมาเพราะบัตรรูดไม่ผ่านเนี่ย
มันรูดไม่ผ่านได้ไงคุณ คุณมีตั้งหลายใบไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นดิยังงงอยู่เลยเนี่ย
นี่คุณหิวข้าวเหรอ ตอนนี้ไปกินก่อนไหม ผมให้
เว้ย จะดีเหรอ
โอ้ย ใจเย็นคุณเดี๋ยวก็ติดคอหรอก แล้วนี่คุณจะเอายังไงต่อเนี่ย
ฉันว่า ให้พ่อช่วยดีกว่าเดี๋ยวฉันโทรหาพ่อพ่อฉันรวยมาก เฮ้ย ทำไมโทรศัพท์ฉันโดนระงับอ่ะ แย่แล้ว
ให้ผมไปส่งไว้ละคุณ
นายมีรถเหรอ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปส่ง นี่คุณ อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะที่จำได้ก็แถวแถวเนี้ยแหละตรงๆไปอ่ะ
จะได้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
นี่คุณถ้าขี้เกียจอะก็ไม่ต้องไปส่งก็ได้นะ ฉันไปเองก็ได้ฉันกลับได้นะ
จริงเหรอ <coughs> แต่ก็ดีนะ ผมจะได้กลับไปทำงาน แต่ว่าคุณจะไหวแน่เหรอ ผมได้ยินมาว่าแถวเนี้ย โจรดุมากเลยนะ ไม่กี่วันอะ เพิ่งแทงกันตายตรงเนี้ย
เฮ้ย จริงเหรอ ถ้าอันตรายแบบนี้ก็ คุณไปส่งฉันหน่อยได้ไหม
ก็นี่ไงผมก็จะไปส่งอยู่นี่ไง
โอ้ยถึงสักที
ที่นี่มัน พ่อคุณทำงานที่บริษัทนี้เหรอ ผมก็ทำงานที่นี่เหมือนกัน แต่ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะ
ฉันไม่ชอบมาที่นี่หรอก ฉันไม่ชอบบริษัทอะ
แล้วพ่อคุณทำงานแผนกอะไรอะ คือผมรู้จักคนที่นี่หมดเลยอะ
อยู่
แผนกบริหาร ตำแหน่งประธานบริษัท
เดี๋ยวนี่ ท่านประธานครับ อย่าบอกนะครับว่านี่คือ
ใช่ เนี่ย ลูกสาวฉันเอง ลูกสาวจอมขี้เกียจของฉันเอง ทำไมป่านี้ ยังไม่อาบน้ำแต่งตัวอีกฮะ
ยังเช้าอยู่เลยพ่อ
วันนี้ แกนัดกับพ่อว่าจะเข้าไปทำงานที่บริษัทไง
โอ้ยเอาไว้วันหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายหนูมีไปช้อปปิ้งอีก
โตจนป่านี้แล้วอะ ยังคิดแต่จะใช้เงินอย่างเดียวเหรอไปลุกไปอาบน้ำไปทำงานด้วยกัน
นี่พ่อ พ่อเองก็มีเงินนี่ พ่อก็ให้เงินหนูใช้ได้จะให้หนูไปทำงานอีกทำไมอะฮะ
ถ้าไม่ทำ ก็ไม่ต้องใช้เงินต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่ให้เงินแกแล้ว
โอ๊ย โอเค ไม่ให้ก็ไม่ให้ ฉันไปหาเองก็ได้
ฮัลโหล ณรงค์เหรอ ช่วยไปจัดการธุระฉันหน่อย เรื่องอายัดบัตรเครดิตนางไม้ๆน่ะจัดการให้ด้วยนะ
อ๋อ นี่พ่ออายัดบัตรหนูทั้งหมดเลยเหรอ ทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ
ก็ฉันดัดสันดานแกไง ขนาดจะกินข้าว ยังใช้บัตรเครดิตฉันอยู่เลย พอไม่มีเงินใช้ ก็โซซัดโซเซกลับมาหาฉันไหมล่ะ
เอ้า ก็ คนมันหิวอ่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ
ก็หางานทำสิ งานมีให้แกทำต้นทุนชีวิตอ่ะแกดีกว่าคนอื่นเท่าไหร่หัดโตสักทีนะไม่
ท่านประธานครับใจเย็นก่อนนะครับคือคุณหนูเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ ก็ดื้อตามภาษาแกแหละครับ
ฉันก็แค่อยากจะดัดสันดานลูกสาวคนเดียวของฉันแหละแต่ยังไง ก็ขอบใจนายมากนะ
เดี๋ยวนะคะ แล้วทำไมพ่อถึงรู้ว่าท็อปเขาช่วยหนูไว้ แล้วก็รู้ว่าหนูเอาบัตรไปใช้
รู้สิ ก็ฉันเป็นคนบอกท่านประธานเอง
อีป้าร้านข้าวนี่
หุบปากเลยนะไม่ เขาเอาข้าวอ่ะที่แกกินแล้วไม่จ่ายมาส่งฉันนี่แหละ
สวัสดีค่ะร้านก้าวมะลิค่ะ
สวัสดีครับ ผมม่อนประธานบริษัท109นิรมิตนะครับ
อ๋อค่ะว่ายังไงคะคุณม่อน
ผมจะโทรมาบอกคุณว่าถ้ามีเด็กผู้หญิงท่าทางแก่นๆพกบัตรเครดิตไปเยอะๆไปสั่งข้าวร้านคุณกินคุณปล่อยก็สั่งไปเลยนะครับ และถ้าเขาไม่มีทางจ่ายคุณ คุณค่อยเอาอาหารทั้งหมดเนี่ย มาส่งผมที่บริษัท ผมจะจ่ายเงินให้คุณเอง
ฮะ อะไรนะคะ เพื่ออะไรเหรอคะ
คุณทำตามที่ผมบอกกันแล้วกัน ผมจะให้ค่าเหนื่อยคุณเพิ่มด้วย ขอบคุณมากนะครับ
แล้วเธออ่ะก็โผล่มาที่ร้านฉันตอนแรกอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะแต่พอเธอโชว์บัตรเครดิตเท่านั้นแหละฉันก็เลยรู้ว่ามันปลอม
มันไม่ใช่บัตรปลอม มันแค่โดนอายัด
ไม่ต้องมาเถียงเลย ที่พ่อสอนเนี่ย แกสำนึกบ้างไหม ว่าถ้าแกไม่ทำงานน่ะ แกจะลำบาก และเนี่ย ถ้าเป็นคนที่พ่อไม่รู้จักแกจะรอดไหม
ค่ะ ขอโทษค่ะ เข้าใจก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วก็ ไปทำงานได้แล้วไหม
โอ้ยพ่อ เริ่มงานวันหลังไม่ได้หรอคะ
ทำงานนะครับ ขนาดผมเป็นรปภเนี่ยผมยังรักในงานของผมเลย คุณเองก็อาจจะรักในงานของคุณเหมือนกัน
ก็ได้ ทำงานก็ได้ค่ะ ฉันแค่กลัวเหนื่อยอะ
งานไหนมันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละครับ หรือถ้าคุณเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปนั่งรออยู่ที่หน้าบริษัท คุณเหนื่อยเมื่อไหร่คุณก็มาขอกำลังใจได้นะครับ
ไปทำงานได้หรือยัง
ทำงานก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูขอเอากำลังใจของหนูไปทำงานด้วยนะคะพ่อ